เคยรู้สึกไหมครับ ว่าชีวิตเรา มันมีอะไรมากกว่าที่ตาเนื้อเราเห็น ว่าทุกการตัดสินใจของเราไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเส้นใยที่เชื่อมโยงเราเข้ากับจักรวาลอันกว้างใหญ่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทฤษฎีเส้นพหุเวลาที่แตกแขนง มันน่าชวนให้เราขบคิด เรามาลองหลับตาลงนะครับ เรานึกภาพว่า ทุกครั้งที่เราลังเลสงสัย ทุกครั้งที่เราเลือกอะไรสักอย่าง และทุกครั้งที่เราเปลี่ยนใจ จักรวาลก็แตกออกเป็นอีกจักรวาลหนึ่ง เป็นจักรวาลที่เราเลือกทางเอง กับจักรวาลที่ทุกอย่างเป็นไปได้ ในจักรวาลหนึ่ง เราอาจเป็นนักเดินทางที่กำลังสำรวจโลก ในอีกจักรวาลหนึ่ง เราอาจเป็นนักเขียน ที่กำลังถ่ายทอดเรื่องราวจากจิตวิญญาณ หรือในอีกจักรวาล เราอาจเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่เฝ้ามองการเติบโตของตนเองอย่างเงียบๆ ทุกความเป็นไปได้ทุกเส้นทาง ทุกตัวตนของเรา ล้วนดำรงอยู่ณที่ใดที่หนึ่งในจักรวาลอันไร้ขอบเขตนี้ และถ้าเราสามารถเดินทางข้ามผ่านจักรวาลเหล่านั้นได้ล่ะ ถ้าเราสามารถเรียนรู้จากทุกตัวตนของเราได้ล่ะ เราจะเติบโตขึ้นขนาดไหน และเราจะใช้ชีวิตและจักรวาลนี้ได้ลึกซึ้งเพียงใด ทฤษฎีนี้อาจจะเป็นเพียงภาพสะท้อนความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา มันอาจเป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักว่า เราทุกคนมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด มีอิสระที่จะเลือกเส้นทางของตนเอง และมีพลังที่จะสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่เราต้องการ บางที การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอาจไม่ใช่การค้นหาคำตอบจากภายนอก แต่เป็นการเดินทางเข้าไปสำรวจภายใน เพื่อค้นพบจักรวาลที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เพื่อเรียนรู้ จากทุกความเป็นไปได้ เพื่อโอบกอดทุกตัวตนของเรา และเมื่อนั้น เราจะเข้าใจว่า เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เราเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่ง และทุกการเดินทางของเรา ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล คุณคิดอย่างไรครับ?